สวัสดี FC อ.น๊อตตี้ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็จบลงไปแล้วสำหรับรัฐบาลงวดวันที่ 16 วันที่ 16 กรกฎาคมเลขที่ออกก็คือ 72570 72570 เลขออน็อตเข้าเป็นงวดที่ 4 แต่ซื้อไม่ได้เพราะไปชนเลขดัง ซึ่ง เป็นความ เจ็บปวดที่งดงามนะฮะ ผมก็ พยายามทำหนีเลขอั้นให้แล้ว ออมสินเราเข้านะออมสินเลขต้นไม้ด้วยเข้า18ใครถูกออมสินบ้างแต่เลขรัฐบาลเนี่ยอทำเข้านะงวดนี้ น่าจะออก20เนาะ ไม่น่าจะแยกกันเลย0มันลงล่างมันไปออก70แล้วบนมันออก25น่าจะออก20ให้เราไปออกเลขอั้น25เลขเราเข้านะ25มีนะในชุดเห็นไหมเมื่อคืน แต่เจ็บปวดครับ ซื้อไม่ได้ใช่ไม่ได้สักคน ซื้อไม่ได้เจ็บปวด เจ็บปวดจริง เสียใจแทนลูกศิษย์ผมขอโทษด้วยนะ อาจารย์พยายามหนีเลขอั้นให้แล้ว แต่มันซื้อไม่ได้ ทั้งที่เลขเราก็เข้านะครับแต่ว่าเลขไปอั้นเพราะว่า มันก็เลยทำให้วันนี้ไม่ถูกกันนะครับก็ขอโทษทุกคนนะครับผิดหวังผิดหวังมากจริงๆ เจ็บ เจ็บ เจ็บจริงเราไปดูของเรานะผลงานของเรา เราไปดูกัน เราไปดูเลย ผลงานของเรานะครับ อ่ะ รัฐบาลไทย เนี่ย เลขของเราเข้านะมันไม่ออก20ให้ผมเนี่ย20ตัวเด่นผมมันไปออก70แล้วก็25มันแยกกันไม่น่าลงล่างเลยเนาะ90ก็ได้เด้อ แล้วเนี่ย25ไปตรงเลขอั้นออมสินเข้านะครับออมสิน18แล้วก็เลขต้นไม้ด้วย นะออมสิน เข้านะครับเนี่ย81เต็มเต็ม แล้วก็เนี่ยน่าจะออก20ให้ผมไปออก25ทำไมวะ เฮ้อ ถ้าออก20นี่สุดยอดเลยเนี่ย20 90ก็ได้ไปออก70กับ25ไม่น่าแยกกันเลย0ผมมั่นใจมากเนาะ20น่ะผมมั่นใจโคตรๆเลยแต่มันแยกกันเพราะว่าล่างมันออก70ไปแล้ว0มันก็เลยไม่มาบน2มันก็เลยมาแทนถ้ามันออก20เราคงมีเงินกันไปออก25ผมไม่ได้ดีใจเลย ผมไม่ได้ดีใจเลยไม่ เสียใจด้วยซ้ำ โคตรเฟลอะครับ เฟลมากเลยเสียใจจริง ให้ผมปล่อยเลยไหมเลข กลัวอั้นไหม กลัวอั้นไหมถ้าผมปล่อยกลัวอั้นไหม เลขธูปเรามันไม่เข้ามั้ง เล่นออมสินไม่อั้นออมสินออแม่นนะ คนให้หรอกนะฮะเช่นแม่น้ำหนึ่งอย่างเงี้ยผมขอเอ่ยชื่อเลยแล้วกันไม่ต้องไปโทษเขานะครับคือเขาอยากให้เราถูกเหมือนกัน นะครับ ซึ่ง เราโทษตัวเราเองนะครับอันนี้ต้องเข้าใจถือว่าวันข้างหน้าเป็นผม เดี๋ยวคนก็มาด่าผมอีกเอาเลขออนอตอันมึงเลิกให้เถอะอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้ดีกว่าเนาะก็เนี่ย แม่น้ำหนึ่งอยากให้เราถูกทุกคนนะใช่ครับใช่ครับทุกคนก็อยากให้ลูกศิษย์ถูกนะฮะอาจารย์กับแม่น้ำหนึ่งอย่างเงี้ยก็รู้จักกันนะครับ นับถือกันนะครับก็เป็นเพื่อนกันนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ไปโทษหรอกเนาะไม่ต้องไปโทษใครนะครับ ใช่ไหมโทษเจ้ามือนู่น มันอั้นนะมันรู้อ่ะมัน แล้วเมื่อไหร่เราจะรวยอ่ะถ้าเขาไม่อั้นเลขแม่น้ำหนึ่งพวกคุณก็อาจจะรวยไปแล้วก็ได้ใช่ไหมล่ะแม่น้ำหนึ่งให้เข้าไปหลายงวด งวดหน้านี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ล้านเปอร์เซ็นต์หรอกเป็นแค่เรื่องสมมุติอาจจะมาขอทายว่าน่าจะมา เดี๋ยวล้านเปอร์เซ็นต์มันผิด ขอบคุณอ.น๊อตตี้ได้ออมสิน30 บาท ฟาดหนักมากจริงออนอตสุดยอดผมก็หนักนะ ได้ออมสินรูด8ผมก็หนักนะผมรูด2แต่25เขาไม่รับ ผมเน้น20 0มันเสือกมาลงบอกแม่น้ำหนึ่งหยุดเถอะ นะฮะผมไม่ขอไปพาดพิงนะเราอย่าไปพาดพิงใครนะอาจารย์ไม่พาดพิงใครนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนะไม่เอานะ ครับ ผมเห็นล่างออก70ผมร้องไห้เลยทำไมมึงไม่แล้วข้างบนมันมา2ไม่ออก20วะ ออก29ก็ได้21ก็ได้2อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เลขอันนะ เทวดาเดินดิน เลขเราเข้านะแต่เราไม่ได้เงินเงินบ่ <laughs> เงินบ่มูเจ้าเงินบ่แต่ออมสินได้เงินนะใครเล่น แม่งเลย <laughs> โทษขอโทษ ผมไม่ งวดหน้านะเนี่ย จดไว้เลยนะ จดไว้เลยนะ อาจจะเบิ้ลนะ อาจจะเบิ้ลนะ229 227 279ได้นะงวดหน้านะ229 227 279ได้นะ งวดหน้านะ ขอบคุณน้องๆได้ออมสิน40 บาทเอาออมสินก็ได้เราใช่ไหม เราพูดเรื่องงวดหน้าเลย227 229 279นะ อ่ะผมไม่พูดต่อเดี๋ยวผมจะสับขาหลอกเจ้ามือเดี๋ยวเขาอ่านเลขผม เห็นไหมผมปล่อยเลขแรกคือ692ผมตั๋วเจ้ามือไปแล้วผมก็มาเปลี่ยนเลข หวยต้นไม้เห็น118ออกออมสิน3ตัว เนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนที่ ทำทุกอย่างเพื่อทุกคน ได้เลขมากกับซื้อบ่ได้แต่ออมสินถูกหวยทิปแมน ผมไม่ออก20นี่ผมไม่ออก25ทำไม เลขก็เข้าแต่ไม่ได้เงิน รัฐบาลออกให้ผมแน่งวันนะ ได้ออมสินกับรัฐบาลน้องๆขอบคุณมากค่ะยินดีด้วยนะครับ ทำไมไม่ออก20ใช่0มันลงล่างและเสือก2ขึ้นไปบนทำไมไม่มาด้วยกัน เนี่ยดูเลขอ.น๊อตไหมเดี๋ยวนะ คุณดูเลขอ.น๊อตก่อน เนี่ย น่าจะออก20ให้เราไปออก25ทำไม25อยู่ตั้งนู่นนะ เนี่ยแต่ออมสินก็ปังอยู่นะครับออมสิน เข้านะเลขผมเข้า อ.น๊อตผิดไหมอ่ะ <laughs> ว่าถึงเลขขีดาผมบอก โอเคนะครับสู้ๆนะทุกคนนะครับ68684นี่แหละฮานอยเด้อเนาะ อันนั้นอ.น๊อตตอนนี้ยัง27อยู่ครับเนี่ยวันที่20เนี่ยถึงจะ28นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆกันทุกคนนะครับ เนาะสู้ๆสู้ๆทุกคนนะครับสู้ๆเด้อ สู้ๆนะครับสู้ๆนะ สู้ๆสู้ๆนะครับถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วเลขเราเข้าแต่ไม่ได้เงินนะออมสิน เราก็เต็มๆนะครับใครซื้อออมสินก็ไม่มีอั้น มันเล่นเหมือนกันเลย ใช่ไหมออมสินนะ ก็ซื้อคือกันนั่นแหละ ไปสู้ๆนะครับ ก็ตัดสินเอาว่าอาจารย์นอตตี้ผลงานผ่านไหม นะครับ ไปแล้วค่อยเจอกันนอยแตกเลย3ตัวแล้วเนี่ยนอย นะครับบ๊ายบาย